ก็เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำไกด์มือใหม่นะครับ เกมอ่า The First Descendant นะครับ เรียกย่อๆว่า ที เอฟ ดี แล้วกันนะครับ เล่นไปประมาณ แปดสิบ กว่าชั่วโมงได้นะครับ จากประสบการณ์การเล่นก็มีเรื่อยเปื่อยบ้างอะไรบ้าง ก็คิดว่าน่าจะรู้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเอาที่มันเป็น หลักๆแล้วกันเนาะเป็นเป็น key เพราะว่าวิธีการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีสอนในเกมอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ mindset ว่าแนวทางในการเล่นที่ผู้เล่นใหม่จะต้องมองไปหรือว่าควรจะต้องรู้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไกด์กันเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเวลาสร้างตัวละครนะครับ ง่ายๆ คือให้เน้นเลือดครับ หรือว่า defense ก็ได้ แต่อย่างของผมเนี่ย ผมเน้นเลือด เน้นเลือดคือผมเล่นสายเลือดเลย ผมใส่ mod เลือดเดี๋ยวนะอ่านี่ ผมใส่ mod เลือดนะนี่บวก สองร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วก็บวกอีก สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่ามีอันนี้อีก ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมแล้วก็บวกไปบวกเลือดไปเกือบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้คือผมเล่นสายเลือด นั่นหมายความว่าผมจะไม่สนเรื่องเรื่องเกราะ หรือว่าเรื่องเรื่องเรื่อง defense defense ผมก็จะเอาจากส่วนนี้ส่วนส่วนนี้ คือ การที่เราเน้นเลือดหรือว่าเน้นป้องกันอะไรเงี้ยครับ ให้หรือทำให้มันสมดุลคือ อ่าบางบางทีพวกพวกสตรีมเมอร์ของสตรีมเมอร์ฝรั่งนะครับเขาก็จะมีเขาอาจจะเอา mod นี้ออก แล้วเขาใส่เป็น mod อ่า mod defense แทน มันจะมีนี่ mod defense ตัวนี้นะครับ อัพสุดมันก็จะได้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์มั้งอ่าประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ามันจะได้ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ ก็คือแล้วก็หาของเพิ่ม defense แล้วก็ใส่ตัวคูณเข้าไป คือเวลาเราเน้นเลือดนะครับ เวลาเราเน้นเลือดใช่ไหม หรือหรือถ้าเรามี defense เยอะอะไรเงี้ย เวลาเราไปลงบอส พวกบอสอ่าบพวกบอสบอสไททันนะครับนี่ครับ เวลาเราไปทำภารกิจระดับ hard หรือว่าเราลงพวกบอส Void Intercept นะครับเนี่ย พวกบอสตัวใหญ่บอสระดับ hard เนี่ย เราจะไม่ล้มง่ายครับ เราจะไม่ถ่วงทีม คือการที่คุณทำทำหรือใส่ mod damage skill แรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าคุณพลาดขึ้นมาเนี่ยมันมันล้มแล้วมันจะมันจะถ่วงทีมมากๆเลยครับ มันจะทำให้เพื่อนต้องคอยมาชุบคุณหรือว่าอาจจะเสีย death เขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบบอสมันจะมีแบบเวลาว่าสมมติถ้าเราล้มใช่ไหม เวลาเราล้มปุ๊บแล้วเราแล้วเพื่อนมาชุบเนี่ยปุ๊บเนี่ย บอสมันจะยิง skill skill ใส่ไอ้คนที่มันมาชุบเลยครับแล้วหมายความว่าก็จะตายหมู่ หรือชุบขึ้นมาแล้วก็ตายซ้ำอะไรประมาณนั้นเนี่ยเออล้มซ้ำประมาณนั้นแหละ แนวทางสำคัญเลยคือต้องเน้นเลือดและ defense ครับ คือยังไง mod เลือดหรือ defense ยังไงก็ต้องใส่ คือใส่อย่างละหนึ่งก็ได้ อ่าหรือจะใส่แบบผมก็ได้ ผมผมก็เน้นเลือดไปอย่างเดียวเลย คือเนี่ยไปทำภารกิจโซโล่ไปทำอะไรไปลง Intercept เป็นแบบเล่นกับเพื่อนเล่นเลยได้หมดครับ เล่นง่ายมาก แบบว่าคุณจะแทบจะไม่ล้มนะผมเล่นมาแทบจะไม่ล้มเลยดีกว่า เออใช้คำว่าไม่ล้มเลยก็ได้ แบบเล่นง่ายมากยิ่งยิ่งใส่ของกันธาตุเข้าไปอีกนะบอสแต่ละตัวมันจะมีธาตุมีอะไรของมันใช่ไหมเนี่ย ใส่เนี่ยเซตบอสเนี่ยผมใส่เนี่ยกันธาตุเนี่ยมดผมไปสู้บอส อ่าบอสสายฟ้าเนี่ยผมก็ใส่กันสายฟ้า แล้วก็มาเอากันสายฟ้าจากจากตรงตรงนี้อีกตรงตรงนี้เนี่ยอ่ะเนี่ย กันสายฟ้าผมก็เนี่ยเท่าไหร่ แปดพัน recommend จากบอสมันแค่เจ็ดพันกว่าเองกลายเป็นว่าเนี่ยเลือดตั้งหมื่นหก กันสายฟ้าแปดพัน โซโล่สบายครับ เนี่ยครับ เนี่ย บอสร้อยสองเวลร้อยสองเนี่ยบอสมันเป็นธาตุสายฟ้าเนี่ยใช่ไหม ว่า recommend ว่าต้องการธาตุเจ็ดพัน ผมกันแปดพันแบบสู้บอสโคตรสบาย ยืนแบบยืนยืนแรกได้เลยครับแป๊บๆสบายโซโล่สบาย คือเกมนี้สายโซโล่ก็เล่นได้ครับเล่นสบาย ทีนี้มาข้อที่สองนะครับ เกมนี้อ่าทุกอย่างอะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาวุธหรือก็ก็แล้วแต่ มันจะมีจุดเด่นของมันอยู่ครับอ่าจุดเด่นก็คือเป็นค่าพื้นฐานเรียกว่าค่าพื้นฐานแล้วกัน อย่างสมมติว่าอาวุธชิ้นนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวนะค่าพื้นฐานของมันคือ critical rate สิบเปอร์เซ็นต์ครับนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเดี๋ยวผมจะลองเอา mod ใส่ให้ดูนะ อันนี้เพิ่ม critical rate สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่าจาก สิบ บวกอีก สามสิบเก้า เป็น สี่สิบเก้า ไม่ใช่นะครับ มันเอา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปคูณค่าพื้นฐานครับ นั่นหมายความว่าพอใส่ mod เข้าไปแล้ว มันจะขึ้นมันจะขึ้นมาเป็นแค่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่า คือตัวเกมก็ใบ้ใบ้ไกลๆว่า เฮ้ย อาวุธชิ้นเนี้ย ไม่ควรทำ cri เออ คือคุณจะทำก็ทำได้ไปคุณอาจจะดันได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าตัวคูณมันก็ไม่น้อยนะ หนึ่งจุดหก ก็ก็ไม่น้อยหรอก แต่ว่าตัวเกมมองว่ามันไม่เหมาะที่จะเป็นอาวุธ cri ครับ อ่ะกลับกันคุณมาดูอันเนี้ยเห็นปะ critical hit rate มันเนี่ย default มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหม พอคุณใส่ mod เข้าไปปุ๊บ ใส่ mod เข้าไปปุ๊บ มันเพิ่มอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น เจ็ด เนี่ย เห็นไหม มันขึ้นมาเป็นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ เกือบหนึ่งในสามละ อ่า เห็นไหม ดูดีกว่าเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณไม่ถึงหนึ่งในหกด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือ คือสิ่งที่เราต้องรู้ว่ามันเป็นการ การใส่ mod เข้าไปเนี่ย มันเป็นการคูณเปอร์เซ็นต์เข้าไปไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เอาไปบวกตรงๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องพื้นฐาน เหมือนอย่างผมเนี่ย ตัวละครผมใส่ใส่เซตเน้นเลือดถูกไหมครับ อ่า เน้นเลือด ผมเน้นแต่เลือดนะ ผมแทบไม่มี defense เลย อ่า ผมไม่มี mod defense เลย นั่นหมายความว่า ผมใส่ของ defense ไปจริงๆ แล้วก็ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกครับ ก็คือจริงๆก็ช่วยแหละ แต่มันจะไม่คูณเยอะเท่ากับ mod เลือดครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะ ผมมี mod เลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม เลือดผม หมื่นหกพัน นะ นี่ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ออกนะ บวกเลือดแค่พันเดียวนะครับ ประมาณพันพันหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากว่าสี่สิบนะ อ่า นี่ครับ ผมถอดออกแล้วนะ ถอดออกเลือดไปพันหนึ่งนะครับ เลือดหมื่นหกหายไปเท่าไหร่ เหลือ เก้าพันหกร้อย ครับ หายไป หกพัน กว่าเห็นไหมครับ mod ชิ้นเดียวบวกเลือด หนึ่งพัน แต่ผมใส่ตัวคูณเลือดเยอะ พอผมถอด mod ออกปุ๊บเลือดผมหายไป หกพัน หายไปโคตรเยอะ นั่นแหละครับ ก็คือมันเป็นระบบของเกมเนาะเออก็คืออยากให้ผู้เล่นใหม่รู้ไว้ว่าเวลาปั้นตัวละครจะได้แบบไม่โดนค่า stat หลอก ว่ามันต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไง อ่ะผมใส่ปุ๊บใส่ mod คืนไปละ เลือดผมหมื่นหกเท่าเดิมละอ่าครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นข้อสามนะครับ ก็คือมีคนถามสตรีมเมอร์ฝรั่งเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าสตรีมเมอร์คนไทยโดนถามเยอะหรือเปล่านะ เรื่องที่ว่าเออของ drop ตรงไหนครับ อะไรยังไงฟาร์มตรงไหนนะครับ ง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณอยากได้อะไรนะครับ กดตัว G ครับ เข้านี่นะครับ Access Info มันจะมีบอกหมดเลยครับว่าคุณต้องไปดูตรงไหน สมมุติว่าเฮ้ยผมอยากได้ Ultimate Bunny อ่ะผมอยากรู้นะ ผมรู้แล้วผมต้องไปฟาร์มอะไรมั่งเนี่ย มันจะมีบอกปุ๊บ คลิกเข้าเลยครับ มันจะมีบอกเลยครับ ตัว F กด F เลยบอกว่าได้จากไหน อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีบอกหมดเลยว่า อ่า อย่างอันนี้เนี่ย อ่า ได้ได้จากบอสระดับ normal นะครับ executioner อ่า แต่ว่าจะต้องมีการแกะเขาเรียกอะไรมันเป็นผลึกอะไรเนี่ย เออ เนี่ย ก็คือต้องใช้ผลึกตัวเนี้ย ก็คือหมายความว่าเราต้องไป drop ผลึกตัวนี้มาก่อน จาก map นี้ อ่า map Vesper Normal Shelter นะครับ drop ผลึกมาปุ๊บ เราก็มาฆ่าบอส ไอตัว normal ฆ่าเสร็จแล้วมันจะมีให้เราแกะผลึกในตอนท้าย ก็ต้องสุ่มได้เองครับ มันก็จะมาสุ่ม สุ่มได้อีกก็คือแม่งสุ่มแม่งฟาร์มวนอยู่อย่างนั้นนะฟาร์ม คือฟาร์มไอฟาร์มหาไอเม็ดเบอร์สิบเจ็ดนี่ก็ยากแล้วนะ แล้วปุ๊บต้องไปฆ่าบอส ฆ่าบอสเสร็จก็ต้องมาเปิดเพื่อให้สุ่มได้ สุ่มไม่ได้คุณก็ต้องทำวนไปตั้งแต่แรกครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ใช้เม็ด เม็ดเบอร์แปดสิบเจ็ดอ่า จะ drop จากโหมด hard อ่า ก็คือนั่นหมายความว่าคุณต้องฆ่าบอสไฟโหมด hard ฆ่ามันเสร็จคุณถึงจะมีสิทธิ์แกะเม็ดแปดสิบเจ็ด แต่ว่าถ้าของที่ drop จากโหมด hard เนี่ย มันจะได้เปอร์เซ็นต์ได้มันจะเยอะกว่าครับ อ่า ประมาณนั้นเนาะ เออ ก็คือเนี่ยคุณอยากได้ทรัพยากรอะไรเนี่ยครับ ตัวเกมมีบอกหมดเลยครับ อืม ว่าคุณอยากได้อะไร อาวุธอาวุธเนี่ย โมดูล สมมติว่าคุณดูโมดูล เฮ้ย โมดูลนี้แม่งเทพ เป็นของยูจินเงี้ย อ่ะ คุณอยากรู้ว่าได้จาก map ไหน นี่ไปเลยครับ เนี่ยก็คือมันก็ drop บอกว่า drop จากบอสระดับ hard Intercept Battle ส่วนใหญ่ mod แดงก็ drop จากบอสโหดๆซะเยอะ อ่ะ เนี่ยครับ mod ทอง mod อะไรเนี่ยสมมติเนี่ยอยากผมอยากได้อันเนี้ยสมมติผมยังไม่มีอันเนี้ยผมอยากได้อันเนี้ยผมไปดูเนี่ย ไอ้พวกที่มีกากบาทข้างหลังเนี่ยคือ เราไม่สามารถเล่นซ้ำได้นะครับ อ่า เป็นคือเป็น map ที่เราผ่านมาแล้ว เราเราไม่สามารถเล่นซ้ำได้แล้ว แต่ว่าอ่าเราสามารถไปเล่น map map อื่นได้ ประมาณนั้นครับ เนี่ยอย่างนี้เล่นไม่ได้ปุ๊บเราก็มาเล่น map นี้แทนครับเนี่ย map normal Echo Swarm normal Echo Swarm hard อย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยครับเนี่ยแล้วก็เล่นวนไปอยากไปเล่น map ไหน แล้วก็ดูว่าเฮ้ย map นี้เราเข้าไปทีเดียวมันฟาร์มของได้หลายอย่างเราก็เข้าไป map นี้อะไรเนี่ยครับ มันก็บอกหมดเลยว่าเราไปไหน ฉะนั้นก็คือไม่มีปัญหาครับดูจากตรงนี้ได้เลย จะจะจะงงงแค่เรื่องแกะไอไอเม็ดเม็ดเบอร์เบอร์นั่นแหละครับ เบอร์เบอร์ทั้งหลาย ที่ต้องที่ต้องปราบบอสแล้วถึงแกะนั่นแหละเออมีแค่นั้นครับ นอกนั้นก็จะเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ของ drop วนๆมาเนี่ยครับ ก็นั่งฟาร์มวนกันไปครับ อ่ะทีนี้มาข้อสี่นะครับ ค่า Mastery นะครับสำคัญมากเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นค่าที่อัพแล้วมันจะเพิ่ม capacity ให้ก็คือเนี่ยขีดจำกัดในการลง mod นะครับ mod แต่ละตัวก็จะมีขีดจำกัดในการใช้อย่าง mod ตัวนี้กิน ห้า คะแนน mod ตัวนี้กิน สิบ คะแนนอะไรครับเนี่ยเนี่ยการที่คุณ Mastery เวลสูงๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย cap มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยครับแล้วก็สล็อตใส่ของใส่อะไรด้วยครับกระโปรงกระเป๋าอะไรเพิ่มหมดเลย เพิ่มทุกอย่างเลย แล้วก็ยิ่งถ้า rank สูงๆเนี่ยจะวิจัยอาวุธวิจัยของได้ระดับสูงด้วยนะครับ ซึ่งค่า Mastery นี่ได้มาจากไหน ได้มาจากการที่เนี่ยครับคุณเอาตัว Descendant เนี่ยหรือว่าอาวุธนะครับเนี่ยสมมติเนี่ยอาวุธผมนะครับเนี่ยค่าความชำนาญอยู่ที่ สามสิบสอง พอเราเก็บแล้วมัน level up เนี่ยมันจะไปเพิ่มตรง Mastery Rank ให้ครับ เฉพาะอาวุธที่เราไม่เคยใช้นะครับอาอาวุธที่เราไม่เคยใช้ อย่างอันเนี้ยเลเวลเก้าเนี่ยถ้าผมเก็บจนมันเต็ม สี่สิบ นะ ผมได้แบบค่า Mastery เยอะมากเลย แต่ว่าเราเราเราเอาไปแล้วก็คือถือเฉยๆมันก็มันก็ขึ้นให้ครับ แต่ขึ้นไม่เยอะ ขึ้นไม่เยอะถ้าเราใช้งานเหมือนกันเหมือนตัวเหมือนตัว Descendant เหมือนกัน ถ้าเราใช้เนี่ย สมมตินี่ผมเต็มแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะคือผมต้องเปลี่ยนตัวเล่นแล้ว แต่เนี่ยอ่ะผมเพิ่งเอามาตีบอสมาผมก็เลยเนี่ยเมื่อถ้าผมอยากได้ค่า Mastery เยอะเนี่ยผมมาเล่นตัวเนี่ยครับให้สี่สิบเล่นนี้ให้สี่สิบเล่นนี้ให้สี่สิบเนี่ยครับก็ได้ค่า Mastery เยอะมากเลย แต่ว่าไม่ต้องฝืนนะครับ ก็คืออย่างสมมติในกรณีถ้าคุณสมมติคุณเป็น main ตัวเนี้ยตัวบันนี่นะครับ แล้วคุณมองว่าตัวละครอื่นยังไม่เก่งพอที่จะเอาไปทำอย่างอื่น คุณก็เล่นแต่บันนี่ไปก่อนก็ได้ครับ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร Mastery คุณอาจจะช้าหน่อยเนี่ยอย่างเหมือนผมเนี่ยผมก็ถือว่าช้านะเล่นไปเจ็ดแปดสิบชั่วโมง Mastery แค่สิบเอ็ดเองแต่ว่าก็คือมันไม่ได้รีบครับ คือตอนนี้ผมก็ตันนะก็โซโล่บอสโซโล่อะไรสบายแล้ว นี่อย่างบอส hard นี่ก็ตีมาก็ก็โซโล่มาเองตลอดเนี่ยครับ นี่ยังไม่ได้ไล่ตีจริงๆ พวกนี้น่าจะตีไหวหมดแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไล่ตีไม่ได้อะไรไป ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเกมเนี้ยเล่นโซโล่ได้ครับ ผมก็เป็นสายโซโล่นะครับ คือคือบางทีการลงบอสเนี่ย ลงสี่คนเนี่ยยากกว่าลงโซโล่อีกนะ ในความรู้สึกผมนะ ลงสี่คนของเราดีไงบางทีแบบถ้าเพื่อนเล่นไม่ดีก็แบกไม่ไหวครับ แต่ว่าถ้าเล่นโซโล่เนี่ย เล่นคนเดียวสบายเลยครับ ยืนยิงโง่ๆแลกบอสเลยทำของถึกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแต่ว่าคนที่มีเพื่อนน่ะ ถ้าเพื่อนเป็นงานเนี่ยจะไปไวกว่าสายโซโล่เยอะเลยครับ จะไปไวกว่าแบบไวกว่าไวไวมากเลยไวประมาณ สองสาม เท่าเลย แต่ว่าเกมก็เล่นคนเดียวได้ครับ ฉะนั้นสายโซโล่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างในเกมเนี่ยมันก็เนี่ยครับเป็นการฟาร์มวนไปวนไปเลยครับ และสุดท้ายคอนเทนต์ end game ก็คือการ Forma ครับ Forma คือคือคือผมเอาระบบของ Warframe มาพูดนะอ่ามันก็คือคือยังไงเรียกว่า Forma แล้วกันเนี่ยก็คือ การเอาคุณดู mod นะครับ mod แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีรูปแบบของมันเห็นไหมครับ อย่างอันนี้เป็นรูปรูปเหมือนสามเหลี่ยมเห็นไหมอ่าใช้ สิบหก แต้ม อัพเต็มแล้วมันใช้ สิบหก แต้มในในการกิน capacity ตรงนี้เนี่ยครับ Module capacity เนี่ยถ้าผมถอดตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมหายไปหายไปละเหลือ สี่สิบหก เนี่ยครับอ่าก็คือนั่นหมายความว่าเนี่ยคุณจะใส่ mod เกินไม่ได้มันเป็นระบบสมดุลของเกมเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะขึ้นว่าเห็นไหมค่าไม่พออ่านั่นหมายความว่าเนี่ยก็คือผมก็ต้องหา mod อะไรมาใส่ที่มันให้มันใกล้เคียงหรือเต็ม เจ็ดสิบเจ็ด มากที่สุดอ่าทีเนี้ย mod แต่ละตัวมันจะมีสัญลักษณ์ของมัน อย่างนี้เป็นเหมือนสามเหลี่ยม อันนี้เป็นเหมือนสามขีด อันนี้เป็นเหมือนตัว C มีจุดตรงกลางเห็นไหมอ่า การ Forma คืออะไรก็คือเนี่ยครับ เป็นการใส่สัญลักษณ์เข้าไป คือปกติปืนตรงนี้มันจะโล่งๆเลย การใส่สัญลักษณ์ก็คือเนี่ยครับ ต้องใช้ของใส่ อ่า เนี่ยผมใส่ไปแล้วสองอันสำหรับปืนอันนี้ อ่า เป็นปืนที่ผมชอบนะ ผมก็ใส่ไป ใส่แล้วเป็นยังไงก็คือเนี่ยครับ จริงๆแล้วค่า mod เนี่ยครับ มันใช้ สิบหก แต้ม mod ตัวเนี้ย แต่พอมันอยู่กับสัญลักษณ์ที่เหมือนกัน มันใช้เหลือแค่ แปด แต้มครึ่งเดียว ในทางกลับกัน ไอ้นี่ใช้ สิบสี่ แต้มถูกไหมครับ ถ้าแต่สัญลักษณ์มันไม่ใช่นะ ถ้าผมเอาไปวางปุ๊บ มันกลายเป็น สิบแปด แต้ม เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยแหละครับ คือการ Forma ก็คือการการทำให้สัญลักษณ์มันเหมือนกันทั้งหมด นั่นหมายความว่ายิ่งคุณทำให้สัญลักษณ์เหมือนกันทั้งหมด มากเท่าไหร่ ก็คือมันก็จะใช้ capacity น้อยลง แล้วคุณก็จะใส่ mod ได้เต็มเต็มช่องแบบเนี่ยครับสิบช่องเนี่ยก็คือเป็น mod แบบขั้นอัพเต็มทั้งหมด ปืนคุณก็จะโหดตัวละครคุณก็จะโหดประมาณนี้ครับเนี่ยครับ แต่การจะได้ของมาแต่ละอันเนี่ยมันก็ยากครับ มันก็ใช้เวลา ก็คือต้องไปนั่งฟาร์มของฟาร์มเสร็จต้องมา craft เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าอ่ะผม craft ทิ้งไว้อยู่เจ็ดชั่วโมงครึ่งครับหนึ่งอัน และของพวกนี้ก็หายากหาหายากพอสมควร ก็คือใช้เวลาเยอะอยู่ครับ ในการที่จะฟาร์มจะอะไรนั่นหมายความว่าการที่คุณจะโหดคือคุณต้อง Forma ครบทุกช่อง ครบทุกปืน ครบทุกตัวละคร เนี่ยแหละครับคือ end game ของแท้ อย่างนี้อย่างอย่างตัวเนี้ยผม Forma ไม่แค่ช่องเดียวเองบันนี่ก็คือช่องนี้ อ่า อีกสองช่องนี้นี่มันเป็น default ของตัวละครอยู่แล้ว โชคดีที่ว่า mod ที่ใช้มันตรงกัน มันก็เลยไม่ไม่เปลืองค่านี่แหละครับเนี่ยก็คือ end game end game ของเกมนี้แหละครับเกือบลืมพูดเรื่องสำคัญนะครับ คือไอ้ระบบ Forma เนี่ย หลังจากที่เรา Forma แล้วนะครับ หลังจากที่เรา Forma แล้วสมมติผมอยากใส่เครื่องหมายนี้เพิ่ม ถ้าเราใส่สัญลักษณ์เพิ่มแล้วเนี่ย ตัวละครเราจะกลับไปเลเวลหนึ่งใหม่นะครับ อ่าจะ reset กลับไปเลเวลหนึ่งใหม่ แล้วเราก็ต้องมาเก็บให้เต็ม สี่สิบ ใหม่นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ Forma อีกรอบวนไปนั่นหมายความว่าเนี่ยคุณต้องเก็บทำช่องนี้ สี่สิบ แล้วก็ reset เหลือ หนึ่ง แล้วกลับมาทำช่องนี้ สี่สิบ reset เหลือ หนึ่ง วนไปนะครับ คุณต้องเก็บเลเวล สี่สิบ กี่รอบคุณก็ดูไปตามช่องนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ก็คือเป็นสิ่งที่คุณ จะต้องทำแล้วที่สำคัญคือ คุณจะไม่ได้ค่า Mastery แล้วนะครับ ในการที่คุณ Forma ไปแล้ว เพื่อใส่สัญลักษณ์แล้วคุณมาทำใหม่เนี่ยอย่างปืนเนี่ยผม Forma ไป สอง รอบเท่ากับผมเลเวลสี่สิบ มา สอง รอบแล้วนะ นี่คือเลเวลสี่สิบ รอบที่ สาม ของปืนปืนชิ้นนี้ แต่ว่าผมจะไม่ได้ค่า Mastery เพิ่มแล้วต่อให้เลเวลตัวนี้มันเพิ่มนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องรอมีของใหม่ออกมาหรือว่าคุณต้องทำให้ครบเอาแค่ว่าทำของที่มีให้ครบ สี่สิบ ทุกชิ้นนี้ก็เป็นปีแล้วครับนั่นครับ ก็คือยังไงก็ไม่จบสิ้นกันไปครับ เดี๋ยวก็มีของใหม่มีตัวใหม่มาอีก ก็ต้องทำวนกันไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ